ผมคือหมาป่าเดียวดาย เย้ วันนี้ผมมันจะมาเล่น Dead Rail นะครับ มาพบกับผม AFVWK Channel เย้ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Dead Rail Solo นะครับ เล่นคนเดียว โซโล่นะครับ อืม ชึบชึบชึบ แล้วก็ลาให้มันเข้าไปนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อแบบตัดฉากบางฉากออกนะครับ หรือบางทีอาจจะตัดออกนะแต่ ส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้ตัดนะทุกคน แล้วอาจจะมีเสียงรบกวน อื่นๆด้วยนะครับ นะ อาจจะมีเสียงรบกวนหลายๆอย่างอย่างเสียงพัดลมนะครับ เพราะผมอยู่ในห้องผมนะ เสียงพัดลมห้องผมมันก็ดัง ดังมากๆด้วย นะ ไม่รู้นะทุกคนได้ยินไหมแต่ แต่ผมได้ยิน <laughs> โอเคละ แล้วก็รอมันโหลด โอเค โหลดเสร็จแล้ว เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ ก็ก็มันจะมีเสียงอะไรไม่รู้ด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเงินล่องหน เฮ้ย เฮ้ย ก่อนนะครับในแถวบ้านผมมัน จะมีเสียงหลายอย่างนะครับอย่างเสียงนกเสียงจิ้งจกนะครับแป๊บนึงนะ งา
那就不你一个人最爱的难受。每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现。
นะครับทุกคนผมเอาของให้ยายผมก่อนนะครับ พัสดุมา มาแล้ว ผมกลับ มาแล้ว หลังจากหายไปสองนาทีได้อยู่หรอกนะครับ โอ้ไม่มีขวานโทมาฮอกอ่ะ เอาถ่านดีกว่า อืมไม่มีขวานโทมาฮอกแต่มี อืม เรียกอะไรนะ ขายก่อน สืบ ก็น่าจะหมวก หมวกอันขุดเหมืองนะครับ เขาเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหม ไม่รู้ เดี๋ยวจะไปซื้อยาอีกยี่สิบบาทนะครับ โอเค เสียงขึ้นดังๆเลย ไม่ดังมากไม่ดังมาก โอเคนะครับ ไว้ อย่าให้มันเป็นเชื้อเพลิงนะ ไม่เอา ไม่คุ้ม เชื้อเพลิงไปได้แค่กระติดเดียวเอง ถึงมันจะกันกระสุนไม่ได้ก็ก็เฮอะ แต่มันก็กันซอมบี้ให้ไม่เข้ามาได้กับมนุษย์หมาป่า เออ เข้ายาก อันเนี้ย อันนี้เข้าเข้าแล้วออกยากอยู่ ช่องแคบๆนะ ปกติผมจะทำให้มันใหญ่กว่านี้แต่ได้ติดไปแล้ว มันได้ติดไปแล้วก็ก็ติดไปเหอะ <laughs> ซึบ ขึ้นอีกนิดหน่อย อ่ะ ซึบ เดี๋ยวไปซื้อยาเพิ่มนะครับ ซื้อยาสองอัน เผื่อตอนไปหมู่บ้านใหญ่แบบเนี้ย ตอนไปหมู่บ้านใหญ่แบบเนี้ยจะจะได้ตั้งตัวทันนะแบบ แบบโดนซอมบี้ตีเยอะๆแบบ แล้วก็เลือดเหลือน้อยอ่ะ มันจะได้ตั้งตัวแบบ อย่างน้อยมันก็มียานะครับ มียาให้เรารักษา ก็มันออกแหลกๆนิดนึงนะครับทุกคน อ๋อ เน็ตผมสามขีดนะครับ ออกแหลกๆนิดนึง โอเค ตอนกลางคืนแล้ว ก็จะอยู่ ป้อม ค่ายนี่หนึ่งคืน ทำไมมัน อันนี้ยังไม่โหลดหรือไงวะเนี่ย <laughs> สืบ กระโดดขึ้นไปหน่อย เออ โอเค แล้วก็กระโดดลงมาอยู่ดี จะจะกระโดดขึ้นมาทำไม คืนซอมบี้ คืนซอมบี้วิ่งเร็วแล้ว หมาป่ามันจะร้องทำไมเอ้ย หมาป่าเดียวดาย หมาป่ากำโต หมาป่ากำโตจะร้องทำไมในที่นั้น ทุย ในที่กระทำ อะไรวะ ทุย ในที่ เออเออ ช่างมันเถอะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่หันจอให้ผมวะ โอเค เลิกแหลกแล้ว นั่นมันยิงซอมบี้ตายตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ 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 ตัวนี้หรือเปล่า ตอน ตอนที่ผมเล่น โอ๊ย ตอนที่ผมเล่นมันไม่ค่อยแหลกประมาณขนาดนี้นะ ว่าเป็นเพราะผมอัดคลิปไปด้วยนะ มันก็เลยแหลก เดี๋ยวไปปรับกราฟิกลงก่อนนะ คุณผู้ดู กราฟิกก็แค่สามเองนี่ ปรับเหลือสองเลย โอ้
听右边，要听歌都没得我们点。
ว่าขีดเน็ตน้อย
咖啡热咖啡的甜甜圈，咖啡和
หรือเปล่า น่าจะยิง
环一圈。
ตุยแถวแถวหน้านี่แหละ
蓝色的天，被金色多银颗星照片，
ใช่ ตกใจหมดเลยตะเกีย
大平和我们在最亮眼，
โอ้
幽暗的银河为你装点。
ดู
不必为你，我就想要写一首歌，
ผู้ดู เออเฮ้ยมัน
赶走寒风雪。
เออเฮ้ย
长热恋的浪潮，用笔雕刻，只言能冻结。星光就像你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达得更直接。
เกิดอะไรขึ้น ไง แตก โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
你的紧紧我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间诺莫。
มีอีกเปล่า สืบไหน ดูนาฬิกาหน่อย
手机浪漫不愁，
โอเค
你可爱的就我的生活，有点微甜，太多时间没。
น่าจะเช้าแล้วแหละ ปิดรถไฟออกไปเลยแล้วกัน ไปละ บุยบุย ไปละบุยบุย เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะ คุณผู้ดู แป๊บนึงมันหมุนจอยผมเอง โอเคโอเคหมุนได้อิสระแล้ว ตะกี้ผมไม่ได้ควบคุมอะไรแล้วมันหมุนให้ผมเองอ่ะ อ๋อ โอเคข้างหลังมองไม่เห็นอะไรหรอกเห็นแต่หนังสือพิมพ์อ่ะ เฮ้ยทำไมมันโอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อะอย่างวะ เฮ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้ เฮ้ย แหลกเกินแวะ sheriff นิดหน่อยใช้พวกกำกำตีไป แวะ sheriff หรือว่าเขาเรียกว่าคุกนั่นแหละส่วนใหญ่แต่แต่ผมเรียกว่า sheriff ไงเฮ้อ อือฮึ อือฮะ ว้าว ไม่มีซอมบี้ มีแต่กระสุนไม่มีปืน โอ้ sheriff ไม่ได้ให้ประโยชน์ผมเลย มีแต่กระสุนไม่มีปืน เยี่ยมมาก แต่มาทำเพื่ออะไรอ่ะ มีแต่กระสุนไม่มีปืน มีปืนไม่มีกระสุนพอพอว่า พอได้อยู่อันเนี้ยพอได้อยู่มีกระสุนไม่มี เฮ้ยมีปืนไม่มีกระสุน แต่ถ้ามีกระสุนไม่มีปืนมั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 นแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ไปถึงจุด safe zone safe zone แล้วก็เอาเงินไปซื้อ ปืนที่ มีกระสุนนั้น แต่ผมจะใช้ใช้ปืนไรเฟิลกระสุนเหลืองอะ ไม่ใช้กระสุนสีน้ำตาลอะทำไงอะ เออวะ เอ้ยซอมบี้ ซอมบี้วิ่งเร็วอ่า สูตรไหมครับ กระโดดตี ค่าในคอม ใน Minecraft ในคอมอะกระโดดตีค่าใช้ขวานมันจะแรงขึ้น แต่มันไม่เกี่ยวหรอกอันเนี้ยกระโดดบางที บางทีถ้าผมกระโดดบางทีมันก็จะไม่โดน damage นะทุกคน แต่ส่วนใหญ่มันก็โดนอยู่ดีแหละ โอ้โหเลือดเหลือครึ่งหลอดเอ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยยาเต็มเลย ซอมบี้ตัวเดียวยาเต็มเลยอุ้ย อุ้ยของดีนะเนี่ย อุ้ยของดีอุ้ย อุ้ยของดี อุ้ยของดีมากอุ้ยน้ำมันงูสองขวด อ้าว ลาบปากทีนี้ กล้องถ่ายรูปผมไม่เก็บไม่รู้เก็บเอาไปทำไมอ่ะ คือผมเก็บไปผมก็ไม่ได้ถ่ายอ่ะ อืมอืม อืม ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ มาซื้อ เดี๋ยวขึ้นรถไฟเออ เออ เอา โอเค ไฟผมติดไว้ตรงนี้แล้วกัน อุ้ย พระเยซูป่ะน่ะใช่เปล่า ใช่พระเยซูเปล่า มองไม่ค่อยออก แต่คล้ายอยู่นะ โอเค อันนี้ นี่แปะกันตรงนี้ แปะกันตรงซ้าย เออ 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 กระโดดขึ้นแบบอืดเชือด มันอืดจังเลย แปะตรงนี้ นี่อะไรอ๋อซอมบี้ลืม เออ ตอนนี้ห้านาฬิกา ตอนเก้านาฬิกาตอน ตอนเก้านาฬิกาจะสิบนาฬิกามันจะเป็นตอนกลางคืนนะทุกคนม้า ชนม้าเอาม้ามาเป็นเชื้อเพลิง เออ เอาชนม้ามันมาขวางทางรถไฟผมเองชนเลย อา ชนม้าเลย มาขวางทางผม มาขวางทางจะให้ทำไงอะจอดลอยอะไม่เอาชนเลย <laughs> ชนม้า อือหือ อือหืออยากเจอคาร์บอย คาวบอย คาวบุยเฮ้ยไม่ใช่คาวบอย ชอบใช่คาวบอย อืมถ้าได้คาวบอยจะได้ค่าหวยสามสิบห้าเอ้ยไว้บ้านหลังนี้ก่อน ไว้บ้านไว้บ้าน ถ้าถ้าสมถ้าสมมุติเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ซื้อยาหรือ แบบที่มันที่มันมียา เอ้ยใช่ใช่ใช่เอ้ย โชคดี ถ้ามีน้ำเออเออเออมีน้ำมันงูมีทอง เฮ้ย วาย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 บอก โอ้ยใส่ชุดเกาะ ใส่ชุดเกาะ มันใส่ชุดเกาะมันใส่ชุดเกาะ ไปตายซะ นี่แน่ ยาออกมาข้างนอกอุ้ยตอนคืนพอดีอู้หูน้ำมันงูสองขวด เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอน้ำมันงูไม่เออสองขวดลืมลืม ฮิฮิ ฮิ ฮิ โซโล่โซผมโซโล่อืม โซโล่อ่าเรียกโอ๊ยทำไมมันพูดไม่ออกเนี่ย โซโล่หมู่บ้านซอมบี้ได้ง่ายมาก แต่ตอนนี้คืนแวมไพร์ น่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ดิแวมไพร์ไม่กลัวหรอก งูฮ่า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  น้ำมันงูเรียงกันสี่ขวด เออสิ แวมไพร์อยู่ไหนมาดิมาดิ มาดิ มาเลย นี่เนี่ย เข้ามาก็ไปตุยซะ ใครบอกให้มาไม่ทราบแต่มาก็ดีแล้ว ได้สิบห้าบูท หลายๆตัวก็ดีอยู่ โอเคอันนี้ไอ้พวกนี้เราเอาไปเผาตอนเช้า ตอนเช้าก่อน เพราะว่า เราจะตีซอมบี้อยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ตีซอมบี้ดิตี แวมไพร์เออ แท่งทองห้าสิบบูท ทองไว้ตรงนี้ กระดาษเดี๋ยวค่อยติด แตก มีอีกปะ มีแค่นี้เหรอสองตัวเนี่ยนะ เดี๋ยวอ๋อนี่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 เออฮึ กระโดดทันได้ไงตะกะ แตก ไป มาเคลียร์กันกับผม อืม อืม ไม่ นี่ ไปตุยซะ อืม มีมีแค่นี้อ๋อนี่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  โอ้ย มาซึบ มีแค่นี้เหรอ อืม อืม
平遥左边，小情歌都美得我们甜，咖啡谁搭配的甜甜圈，咖啡喝光了换你选。
มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ เอาจริงดิ เอาจริงดิ มันมีแค่นี้จริงๆดิ
蓝色的钱，有青色多印颗新照片，
โอ้ใช่ละ มันมันคงมีแค่นี้จริงๆอ่ะแหละ
小平和我们在太阳眼，
เก็บ
夜晚的银河为你装点。
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。
เก็บ เก็บ อ่ะ
像热恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。星光里住着你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达的更直接。
เงือบ เงือบจึ๊บ ไปติดไว้
那个静静
ชึบ
认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。
ชึบ โอเค ช่วงเวลาในการอัดคลิปคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด
说起浪漫不愁，你可爱的酒窝，我的收获，
ช่วงเวลาในการตัดคลิป
有点微甜，
คือช่วงเวลาที่ไม่ดีที่สุด
爱在碎片别丢落。
ใครที่เป็นยูทูบเบอร์จะรู้ครับ
要你说对不起，
ว่าการตัดคลิป
姑娘只是不理，
มันยาก
身边都是默契，这叛逆爱周身无忌。
มันคือแบบมัน ถึงบางคนบอกง่ายแต่มันมันแบบ
L O，也让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，只想当人类专家。
แต่การอัดคลิปมันก็สนุกกว่าการ ไปนั่งมือๆตัดคลิป
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你礼物，我心别
แบบนั้นอ่ะ ชึบ
You know，坐下的时候你总是誓不罢休，不洗手汗你会牛壳，
โอเค ถึง คุณภาพคลิปผมมันไม่ดีแต่
那就不你一个人最爱的难受。每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，我天眼永远无上限，靠在我身边。
แต่ผมก็ไม่ชอบการตัดคลิปอยู่ดี มันไม่รู้ว่ามัน ผมไม่ชอบอ่ะ เออ เออ คือแร่ส่วนใหญ่ผมไม่ขุดนะ
靠近听我说，
เพราะมันเสียเวลา
认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。
ขุดไป สี่สิบ ทีสิบสามสิบที กว่าจะออก กว่าจะแตกให้แร่
说起浪漫不愁，你可爱的酒窝，我的收获，
เสียเวลามาก บอกเลยโคตรเสียเวลา
有点微甜，爱的碎片别丢落。
แต่ใครที่เป็นคลาสนักขุดแร่ก็ขุดได้
你靠近听我说，
เพราะสองทีแตกโอ้โห
认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。说起浪漫不愁，装你我的心走你的轮廓，
เชอรี่ ขอให้มีปืน ปืนอะไรก็ได้สักปืนนึง แต่ขอให้มีปืนอะ
有点微甜，爱的碎片别掉落。
รอบนี้มีซอมบี้ เออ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 ไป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 ไกลๆไปไกลๆอืม
的我们店，咖啡的加倍的甜甜圈，咖啡后挂了花你选。蓝色的天，被青色的云的新照片，要平和我们在这两点，热的为你装点。
อืม เป๊ะ เลือดเหลือครึ่งหลอดอีกแล้ว เฮ้ย
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。想要恋的浪潮，用笔雕刻，只能冻结。
ซอมบี้ เกลียดซอมบี้วิ่งเร็วที่สุดผมเอาให้กระสุนมาอีกแล้ว เฮ้ยปวดหัว
星光里住上你我的附加世界，永远不空缺。
มีแต่กระสุน
当爱你，
ไม่มีปืน
我表达的更直接。
เฮ้ย Sheriff
你靠近听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间 no more。说起浪漫不愁，
ไอ้คุย เฮ้ย Sheriff Sheriff เป็นอะไรที่ ให้แต่กระสุนไม่ให้ปืน
你可爱的酒窝，我的收获，
แต่บางทีก็ให้นะ
有点微甜，爱的碎片别丢落。
แต่ส่วนใหญ่มันไม่ให้ผมอะ
要你说对不起，姑娘只是不理。
เฮ้ย Sheriff
身边都是默契，这叛逆爱周身无忌。
คนไหนอันที่ ไปเจอ Sheriff แล้วเจอปืน
L O，也让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，只想当人类专家。
แบบบ่อยๆอะ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你礼物，我心别。
ติดลอยกลางอากาศเลย
You know，坐下的时候你总是誓不罢休，不洗手汗你会龟牛壳，
โอเค พวกนี้ก็เอา บางทีเสียงผมมันจะเบานะครับทุกคนบางที
那就不你一个人最爱的难受。
หรือเสียงอาจจะแหบหรือเปลี่ยนไป
每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，
ก็ ขออนุญาตด้วยนะครับเพราะ
我天眼永远无上限，靠在我身边。
เพราะอะไรไม่รู้เสียงผมส่วนใหญ่มันเปลี่ยนไปเองอะ
听我说，认真带一点幽
<laughs> โอเค ไม่มีคาวบอย ตอนนี้ยังไม่เจอคาวบอยเลย คาวบอย เจอบ้านข้างหน้า ใช่ที่ขายปืนไหมเออใช่ใช่ใช่ ผมเรียกว่าร้านขายปืน ผมผมจำชื่อภาษาอังกฤษ แทบจะไม่ได้ ผมจำได้แค่ sheriff อ่ะ ใช่ ผมจำได้แค่นั้นอะ อืมอุ้ย วาย วายใต้แล้วใต้แล้ว อุ้ยดื่มน้ำมันงูด่วน อุ้ย เฮ้ย ตายงูมากเลยทุกคน งั้นผมตัดไปตอนที่ผมเกิดใหม่เลยนะ
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。
โอเคครับมาแล้ว โอเคมาดูกันว่าที่ขายเงิน
穿越恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。
มันจะได้เงินล่องหนอีกหรือเปล่า
星光里住着你我的附加世界，永远不空缺。当爱你，我表达的更直接。
โอเค โอเคไม่ล่องหนแล้วเย่ คุณจะเย่ไปทำไมวะ มันมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก
不小心走
<laughs>
失落一瞬
ก็อยากเล่นกับน้องอยู่นะครับ แต่น้องน้องผมเล่น Brookhaven เดี๋ยวดูก่อน
我的收获有点
แป๊บนึงรอมันก่อนครับ ปกติมันก็เป็นแบบเนี้ย
让你说对不起，
เนี่ย ข้าน้องรักอดีตนักต่ออดีตนักต่อนี่ชื่อเหมยนะครับ
姑娘只是不理，身边都是默契着，叛逆爱终生无忌。L O 也让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，只想当个恋爱专家。
น้องผมเล่น Brookhaven แบมแบมม้าสุดเกย์เพราะ ตอนที่เขาเล่น Dead Rails แต่ก่อนเขาเคยเป็นม้า
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你离我别这么
อดีตม้าเกย์นะครับ
You know，脚下的时候你总是誓不罢休，
อดีตม้าเกย์
不信手汗你会归牛
น้องผมเล่น Brookhaven
那就不你个人最爱的难受。
แต่ส่วนใหญ่เขา ถ้าผมว่าง
每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，
ไปเล่นกับเขาด้วยเขาก็จะเล่นอืม Dead Rails กับผมนะครับบางที
我天眼永远无上限，靠在我身边。
แต่บางทีก็เล่น Brookhaven เอ้ยไม่เออ Brookhaven กับ อะไรนะ obby อะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็เล่นไปมั่วซั่วไปหมดแล้วแหละทุกคน แต่ส่วนใหญ่ map ที่ผม ผมชอบเล่นก็ Dead Rails แหละแต่ก่อนก็ ก็ map Fisch นะครับ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ อืม ผมไม่ชอบแล้วอ่ะ คือแบบ คือแบบ map Fisch เปลี่ยนไปตั้งแต่อะไรนะ ใครเข้ามาซื้อนะ เดี๋ยวเอออืม ผมลืมชื่ออะไรนะ ค่ายเกมอะไรนะ ดูบดูบดูบอะไรนั่นแหละ ใช่ไหม
不必为你，我就想要写一首歌，赶走寒风雪。
อืม เขาซื้อไปแล้วเขาก็บอกว่าจะไม่ทำให้เป็นเกมสายเปย์
穿越恋的浪潮，用笔雕刻，誓言难冻结。星光里住着你我的附加世界，永远不空缺。
แต่สุดท้ายก็ ก็ไม่ทำตามคำ คำที่ตัวเองพูดอะ
当爱你，我表达的更直接。
คือตอนนี้เกม map Fisch อะ กลายเป็น map สายเปย์ไปแล้วอะ ทั้ง skin เอยเรือเอยโอ้ย
一瞬间no more。
ดิ เบ็ด
手机浪漫捕捉
ของคนเริ่มต้นเอ่ย
你可爱的酒窝，我的收获，
โอ้โหดีนะมัน ไม่ขายขายเบ็ดแบบ
有点微甜，爱的碎片别丢落。
เบ็ดเทพๆราคา Robux แพงๆแบบเนี้ย
让你说对不起，不能置之不理，
แต่ก่อนผมก็เล่นนะ
身边都是默契，这般你爱终生无期。
เล่นบ่อยด้วย แต่ก่อน แต่ก่อนคอนเทนต์ผมก็เกี่ยวกับ map Fisch เนี่ยแหละ
哦，你让我生活不再邋里邋遢，不想让你生气，只想当个恋爱专家。
แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้ว เวลสามร้อย
在我生气时总是可怜巴巴，但是拜托你离我走心，别只会。
ตอนนี้ แต่ไม่ได้เล่น ตาม คนอื่นก็ไม่ทันแล้วด้วย
You know，装傻的时候你总是誓不罢休，
ถูก
不洗手喊你违规扭头，
ถูกรูปอะไรนี่แหละซื้อไป
那就不你个人最爱的难受。每当你愁眉苦脸，喜剧之王会出现，我天眼永远无上限，靠在我身边。
ลืมชื่อแต่ ตอนแรกก็จำได้ แต่พอจะมาพูดจริงมันลืม
你靠近听我说，认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间都没。手机浪漫捕捉你可爱的酒窝，我的收获，有点微甜，
อืม ซื้อ อืมคาร์บอยคาร์บอย คาร์บอย คาร์บอยผม
爱的碎片别丢落。
ผมจะไม่ตายเพราะคาร์บอย
你靠近听我说，
โอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วกูมาแล้ว
认真带一点幽默，情话不小心走火，失落一瞬间都没。手机浪漫捕捉，闯入我的心头，你的轮廓，有点微甜，爱的碎片别丢落。
ผมจะไม่ตายเพราะคาร์บอย เอ้ย หมดยัง เสียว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 อือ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 อ่า อ่า ดีจริงๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หัวร้อน